สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมไตเติ้ลนะครับอยู่ที่ศูนย์วอลโวสแกนดิเนเวียนนะครับวันนี้มาร่วมกิจกรรม CSR กับ Live Big and Get Away นะครับ กว่าจะพูดได้ ก็เรากำลังจะออกเดินทางตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมงกว่าๆนะฮะจริงๆเนี่ยกำหนดการเนี่ย8โมงคือเรามาลงทะเบียนว่าเรามาถึงแล้ว แล้วก็9โมงคือเวลาออกผู้จัดการผมเนี่ยเขาก็พิมพ์มาหาผมว่าเจอกัน8โมงและปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเวลา9โมงกว่าถามว่าออกช้าเพราะอะไรเพราะผู้จัดการผมคนเดียวเลยฮะมาช้า
ไม่จริงไม่จริงฉันมา8:59
โอเคฮะเดี๋ยววันนี้ทริปนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยก็อยู่ที่พี่จินจะถ่ายทันหรือเปล่าฮะไม่รู้ว่าเปิดคลิปแล้วก็ที่เหลือเนี่ยลืมหรือเปล่าขอให้ทุกคนเนี่ยเอาใจช่วยพี่จินด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรแล้วนะครับก็มากับแก๊งนี้ฮะสแกนดิเนเวียนแก๊งนะฮะดูฮะชาวแก๊งของผมมากันเยอะแยะเลยเขาจะมาปลูกป่าทำความดีนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะได้รับนะคะ1ต้นไม้ค่ะ2เสียม เสียมนะคะ แล้วก็3รองเท้านินจาหรือรองเท้าปลูกป่านั่นเองแล้วก็ความพิเศษของเขานะคะคือใส่แล้วไม่กันน้ำเข้าไม่กันน้ำออกนะคะเลยแล้วเขาเลยมันจะหน่วงเท้านิดนึงนะคะ
เฮ้ย
นี่ฮะปลูกน้อง
ปลุกน้องเมื่อกี้ที่เขาสอนมาเขาให้ทำไงบ้าง
ทำความดี ก็ขั้นตอนแรกนะฮะเราเนี่ยต้องเอาถุงเนี่ยออกก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าถุงอันเนี้ยเฮ้ย มีอะไรไม่รู้อยู่ข้างในดูดิ
มันมองไม่เห็นอ่ะกล้องมันไม่เห็น
เขาบอกว่าถุงเนี่ยเขาใช้ประมาณ 3-4 รอบนะฮะเพราะว่ามันเป็นถุงเนี่ยมันย่อยสลายยากมากด้วยความที่น้องเนี่ยยังอ่อนแออยู่รากของน้องเนี่ยจะไม่สามารถแบบทะลุถุงออกมาได้ก็เราต้องดึงอันนี้ออกเพื่อให้น้องเนี่ยได้เติบโตง่ายขึ้นแล้วก็ขั้นตอนการที่จะปลูกเนี่ยเราต้องขุดดินฮะ เป็นสี่มุมแล้วก็ควานขึ้นมานะฮะแล้วก็เอานี่ปักลงไปตรงๆไม่ว่ารากหรือดินเนี่ยมันจะเอียงแค่ไหนเราต้องปักให้มันตรงๆแล้วก็เอาเท้ากด แล้วก็หันกลับไปเหยียบของเพื่อนเพื่อให้ต้นของเรามันโต
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะรอดูว่าตอนทำจริงจะสำเร็จไหม
พูดมันก็ง่ายแหละลองดูก่อน
<laughs> แล้วไงต่อ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่บาบาบีชแล้วนะฮะมันจะขับผมอยู่ที่นู่นที่นี่บ่อยไปไหมเนี่ยแต่ก็นั่นแหละฮะผมอยู่ที่บาบาบีชตอนนี้ก็คืนนี้เนี่ยผมกับพี่จินก็จะพักกันอยู่ที่นี่นะครับ ก็ใครที่สนใจมาเที่ยวหัวหินไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนก็พักที่นี่ได้นะครับ ถามว่าเขาบอกให้ผมสปอนเซอร์หรือว่าบอกผมพูดไหมเปล่าผมไม่รู้พูดอะไรผมเลยพูด
I don't know if I can.
ไปไงต่อ
โอ้ย
และนี่ก็คือสระว่ายน้ำหลังบ้านผมเอง ออกมาจิบกาแฟยามเช้าแสงแดดอ่อนๆ ดีมาก
เผลอ
ส่วนนี้นะครับประตูนะครับออกแล้ว ประตูแบบนี้
ไม่ใช่
ดีอ่ะ
นี่คืออะไรทำไมมันดูมีของให้เยอะมากเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อเป็นแบบของใช้ของแต่ละคน
หลังจากที่เขาปล่อยเราไปพักผ่อนที่ห้องแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มาถึงเป็นงานเลี้ยงสุด exclusive นะฮะที่ทางงานเนี่ยเขาจัดให้เราที่โรงแรมบาบาบีช ครับ นี่ฮะนี่คือสวนของเรา
เอ้ยบาร์บีคิวเหรอ
โซนนี้นะฮะก็จะเป็น
ของอันนี้น่ากินมาก
อาหารว่างนะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่
ใช่ นี่ก่อนอ๋อลองเริ่มหนูอันนี้เป็นของหวานละ
อ่ะ เขายังไม่ได้ลงอะไรเลยอาหารว่างเหมือนกัน
ส่วนนี้ก็เป็น ที่นี่เขาชอบเน้นเป็นของว่างเหรอ
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายใหม่ละกันเนาะ
ครับผมทุกคนตอนนี้เวลา 5:30นะครับ ผมกับพี่จินก็จะเดินทางกลับแล้วเราสองคนกลับกันก่อนนะฮะเพราะว่ามีธุระที่กรุงเทพต้องกลับไปทำก็ตอนนี้นะฮะท้องฟ้าสวยมากๆเลยปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ตื่นเช้ามาเท่าไหร่ปกติเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยตื่นเช้ามาเราไม่ค่อยได้เห็นแบบภาพนี้เท่าไหร่นี่เหมือนแบบหน้าจอคอมเลยเนาะ
ใช่
สำหรับ vlog ของเรานะครับ ก็ลืมถ่ายไป1วัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนทำ vlog สนุกๆออกมาให้ดูด้วยนะครับครับ